เอาไปเลย
เอาอาร์มเอาหน่อย
ชัยภูมิ 3 ครั้งนะครับผม
ชัยภูมิชัยภูมิชัยภูมิ
เอาไปเลย
ก็ จบอย่างไปอย่างรวดเร็วแล้วครับมองทันหรือเปล่า
ได้แน่นอน
โอ้ล้วงขนาดนี้ โอ้โห อย่าให้ถึงต้อง referee give เลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Arm Fight
Armfight Thailand
ข้างขวาไม่เป็นไร ผิดคิวนิดนึงนะครับวันนี้นะครับเมื่อกี้เราดูอาจจะเห็นเทปที่แล้วไปแล้วเรางัดข้างขวานะครับตอนนี้เราจะมา super match ข้างซ้ายต่อนะครับโดยเป็นคู่เดิมคู่เอกเรามาดูกันนะครับว่าสองคนนี้ใครเจ๋งกว่ากันนะครับซ้อมฟิตซ้อมมาทั้งคู่เลยแต่ดูว่าทีนี้ใครจะแข็งกว่ากันนะครับตอนนี้น้องจอร์จนะครับแชมป์รุ่น-70นะครับส่วนน้องอาร์มนะครับตอนนี้ตัวตึงนะครับรุ่น 70-80 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครแม่งเจ๋งกว่า มายกแรกครับ
มาคุยครับผม มาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้
เอานิดเดียวนิดเดียวบอกโอเคก็คือนิดเดียว ก็ จบอย่างไปอย่างรวดเร็วแล้วครับมองทันหรือเปล่าน้องจอร์จนะครับ
0.1 วิ
หนึ่งนะครับ
น่ากลัวมากเลยข้างซ้าย
เป็นไงคะเป็นไง
ไม่ทัน ถึงไม่ทัน
ยกสองนะครับ
จอร์จด้านหนึ่งซ้าย
คือนิดหนึ่งคือนิดหนึ่ง คนนะ นะ คืนทำนิดหนึ่งคืนต่อไป เฮ้ยก็
โอ้ เอาไปเลย
2-0มองเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ดูทันเปล่าเดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะครับยกสามตอนนี้จอร์จว่าไง
ไปเลย
ก็ แข็งมากเลยนะครับผม
พอไหม
ถ้ามึงกดเขาขนาดนี้มึงไม่ต้องบอกว่าแข่งก็ได้ถ้ากดขนาดนี้ไม่ต้องบอกเขาแข่ง
จอบอก easy เหมือนเด็กอะตอนเนี้ย
เขาสู่ยกที่สามนะครับสองยกแรกอาจจะมองไม่ทัน
โอ้ยพี่
มาดูยกสามดีกว่าว่ามองทันหรือเปล่า
ไม่น่าทันนะ
เนี่ยน้องจอร์จตอนนี้เตรียมฮุกครับอันนี้คือท่าเตรียมฮุกนะครับ ไกลไปแล้วไกลไปเยอะเลยไอ้นมหนึ่งเมตรหนึ่งฝ่ามือมึงเป็นคนทำกติกานะหนึ่งฝ่ามือหนึ่งฝ่ามือนะครับใกล้ไปจอร์จหนึ่งฝ่ามือออกจากนี้สร้างมาจากนี้แล้วโอเคครับคืนนิดนึงคืนนิดนึงจอร์จติดนิดนึงอ่ะ คืนนี้คืนนี้เฮ้ยก็
โอ้โห เอาไปเลยเอาไปเลย
เมื่อกี้เห็นหรือเปล่าทันหรือเปล่า 3-0 แล้วนะครับดูนี่ว่าอาร์มจะได้สักตีไข่แตกไหมวันนี้ข้างซ้ายนะครับเดี๋ยวรอชมกันดูยกสี่
เปิดไม่ได้
ได้แน่นอน
โอ้ล้วงขนาดนี้ โอ้โห อย่าให้ถึงต้อง referee give เลยนะครับ
เฮ้ย
ขอบคุณกุหลาบ 37ครับผม
ยกที่สี่นะครับตอนนี้จอร์จนำอยู่ 3นะครับมาดูกันว่าอาร์มจะตีได้ไหม
โดนแน่
ใช่
คืนนี้คืนนี้ แล้วมา คืนนี้นึงคืนนึงจอร์จต้องคืนอีกคืนอีก เฮ้ยก็
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาอาร์มเอาหน่อย
ชัยภูมิ 3 ครั้งนะครับผม
ชัยภูมิชัยภู มิชัยภูมิ
กิ๊ก
เอาไปเลย ครับโอ้ย
กุหลาบ
4-0 นะครับผลเอกฉันท์นะครับแต่เรายังเอาต่อย2ยกนะครับดูกันนะครับว่าน้องอาร์มจะตีได้ไหมนะครับ
37
โอ้ย
ครับยก5นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันยกที่5ว่าตอนนี้ <laughs> ว่าตอนนี้น้องจอร์จจะ ปล่อยให้พี่อาร์มได้ไหม
คนน่ากลัว
หรือว่าจะให้พี่หรือพี่อาร์มจะสามารถเอาน้องจอร์จได้หรือเปล่ามาลองดู
ตอนนี้รู้สึกว่าแขนเริ่มตึงแล้วนะครับ
แขนเริ่มตึงแล้วนะ
ตึงเหมือนกัน
รอบนี้อาจจะต้านได้นะครับผม
นี่เปิดไหลนิดนึงครับเปิดไหลนิดนึงเปิดไหลนิดนึง โอเค เดี๋ยวก็
แข็งมากเลยครับ
ได้คืนมาหนึ่งนะครับ
ได้คืนมาหนึ่ง
เดี๋ยวดูนะครับยกสุดท้ายยกสุดท้ายแล้ววันนี้ยกสุดท้ายจะดูว่าเขาจะต้านกันได้แค่ไหนลองให้วัดแต่แรงเลยลองไม่เอาเทคนิคดูดิยกสุดท้ายเขาจะสู้กันได้ไหม
ยังดี แรง
ใช่ครับ
รอชมครับ
ล้วนๆ
จะสู้ได้หรือเปล่ามาดูกันครับ
ห้ามนะจ๊ะไอ้ลูกชายแม่ดูอยู่
โอ้ย
ซีโรฮาน่า
ยกที่6
ที่6มาดูกัน
เรามาดูกันนะครับยกที่6จะรอดไหมนะครับยกนี้นะครับทั้งคู่นะครับไม่ใส่เทคนิค วัดแรงกันอย่างเดียวเลยลองดูได้ไม่ได้อย่ารู้เลยนะครับ เบน เฮ้ยก็ ไม่มีเทคนิคนะครับ แรงล้วนๆแรงล้วนๆแรงล้วนๆ อย่าเทคนิคนะอย่าเทคนิคนะอย่าเทคนิคอย่าฮุกนะ วัดดิ วัดแรงหน่อยวัดแรงหน่อย วัดแรงเลย เอาหน่อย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  เอาหน่อย เอาหน่อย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 เว้ยอีกนิดนึง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหดจริงนะครับ
ชนะไปนะครับเท่ากับ4-2นะครับ
เหนื่อย
น้องจอร์จได้4นะครับน้องอาร์มได้2นะครับแต่ขอปิดคลิปหน่อยนะครับ
แข็งมากแข็งมาก
ผลก็ชนะชัดเจนนะครับจอร์จ4อาร์ม2นะครับ ตอนนี้จอร์จไม่ได้จะ
แม่บอกน้องจอแพ้ก็ไม่เป็นไรนะเลี้ยงหมูปิ้งเหมือนเดิม
เลี้ยงหมูปิ้งเหมือนเดิม
เยี่ยมเลย
จะให้น้องจอร์จพูดหน่อยเป็นไงบ้างวันนี้
โอ้เหนื่อยมากครับยอมเลยครับพี่คนนี้
สูสีสูสีลูกคนนี้
ทุกคนต้องระวังนะครับว่ารุ่นกลางนะครับคนนี้โหดจริงๆ
ตัวตึงตัวตึง
บอกเลยทุกคนต้องดูคนนี้ไว้เลยนะครับว่าคนนี้อาจจะเป็นแชมป์รุ่นกลางได้
นี่ก็แชมป์รุ่นเล็กเหมือนกันนะครับ
ครับผม
โอ้โหไม่นี่หนักมากซ้าย
เด็กปีศาจทั้งคู่เลยครับผมรอดูได้เลยรอชมได้
ครับ การแข่งขันกรกฎาคมนี้นะครับบอกคร่าวๆนะการแข่งขันปลายกรกฎาคมนี้เรามาดูกันนะครับว่าน้องสองคนนี้จะได้แชมป์ทั้งคู่หรือเปล่าจะมาเอาแชมป์ให้ช่อง Arm Fight ของเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวตอนสิ้นเดือนเรามีไปถ่ายที่งานแน่นอน นะครับวันนี้ก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขอให้ติดตามน้องจอร์จหน่อยน้องจอร์จโจชัว
TikTok โยชัว IG นะครับ yoshua_sw นะครับผม TikTok ของผมเอง
ส่ว นของน้องอาร์มนะครับ
TikTok อัศวินใจเกเรครับพิมพ์ตามนี้เลยเจอแน่นอนครับติดตามเลยครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามช่อง Arm Fight Thailand ของเรานะครับมันเป็นช่องของพวกเราทั้ง3คนนะครับเดี๋ยวยังไงเรามาดูกันนะครับว่า กีฬางัดข้อจะไปได้ไกลแค่ไหนกันเชียวนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณคร
ขอบั
บสวัสดีครับ
ครับ
คุณคุณบอลสุภลักษณ์ส่งหมวกแก๊ปให้1 ใบนะคะ
ครับผมโอ้ยหมวกแก๊ปเลยเหรอ